คุณผู้ชมครับเจษฎาบอกต่อวันนี้เนี่ยผมอยากจะเอาใจคนสาย green กับสาย clean กันหน่อยนะครับ ตอนนี้ผมมาอยู่ที่ TT Organic Farm ราชบุรี ขับรถเข้ามาโอ้ยลึกพอสมควรแต่เข้ามาที่นี่คุ้ม เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปดูครับ วิธีการปลูกผัก โดยเฉพาะเป็นผักสลัด มันมีหลายสูตรมากเลย แต่สูตรนี้เขาบอกทดลองมาแล้วได้ผลดีจริงด้านไหนครับ เจอพอดีพี่โย่งสวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
บรรยากาศดีมาก
ครับผม
บอกเลยเข้ามาลึกพอสมควรแต่คุ้มค่าเลย
ครับผม
พี่ต้องถามหน่อยอย่างของ TT Organic Farm เองเนี่ยทำอะไรบ้างอะพี่
คือจริงๆเราเริ่มจากปลูกผักขาย
จุดเริ่มต้นเลยใช่ไหมปลูกผักขาย
ใช่ครับปลูกผักขาย
ผักอะไรพี่เป็น
เป็นเราเป็นผักสวนครัวแต่เราเน้นผักสลัด 80% นะครับ
อ๋อ ครับ
เป็นผักเมืองหนาวซึ่งเขตเนี้ยปลูกกันได้ยากแต่เราปลูกได้ถือว่าเป็นแปลงผักที่ใหญ่
ฮะ
ในระดับประเทศนะครับ
ในแบบยกพื้น
ใช่ครับ
ใครที่เป็นเหมือนผมนะ คนที่ชอบปลูกผักเนี่ยคุณจะรู้ว่าเวลาคุณไป search ใน Google นะ
ครับ
มันขึ้นมาแบบ108,009สูตรเยอะมาก
ใช่ครับ
ปวดหัวเลย
ใช่ครับ
แล้วสูตรนี้มีความพิเศษยังไงของที่นี่ครับพี่
คือจริงๆแล้วเรารวม จากหลายๆสูตรแล้วเราก็มาปรับเป็นสูตรของเราเองโดยมีเงื่อนไขหนึ่งต้องง่าย
ครับ
นะครับ
ง่ายง่ายคือ
ต้องทำง่าย
ทำง่าย
สองก็คือวัตถุดิบหาง่ายจากท้องถิ่นมันทำให้เราเขาเรียกว่าเกษตรต้องง่ายถ้าเกษตรทำยากจะไม่มีใครมาหันมาทำเกษตรนะครับ
เอางี้อย่างตรงนี้เนี่ย เรายืนตรงนี้คืออะไรฮะ เป็นลานอะไรพี่
ตรงนี้เราหลังจากเราปลูกผักแล้วเราก็มีศูนย์เรียนรู้
ครับ อ๋อ
เราไปศูนย์เรียนรู้ของทางจังหวัดที่
ครับ
ส่งคนเข้ามาอบรมเรื่องเกษตรอินทรีย์นะครับ มีคนอบรมผ่านจากที่นี่ไปแล้วประมาณร่วมหมื่นคน
ว้าว
นะครับเราก็ยังต่อยอดไปในเรื่องของเกษตรเชิงท่องเที่ยว
ครับ
นะครับ
วันนี้จะมาขอสูตรหน่อยนะพี่
ได้ครับได้ครับ
<laughs> ไม่หวงสูตรใช่ไหม
ไม่ห่วงครับที่นี่ครับ
โอเค จริง ๆ การปลูกผักมันต้องเริ่มต้นยังไงบ้างครับพี่
คือจริงๆแล้วเราวันนี้เราจะแนะนำตั้งแต่การ เพาะเมล็ด
ยายก้าฝั่งนู้นเดี๋ยวไปฝั่งนู้นนะ
นะครับ เราเริ่มจากวิธีการเขาเรียกว่าเพาะเมล็ดก่อนนะครับเมล็ดผักสลัดที่เราวางเราจะวางในหลุม2เมล็ดต่อ1หลุมเราเผื่อที่มันจะสูญเสียเมล็ดผักเนี่ยเปอร์เซ็นต์การงอกมันจะอยู่ที่ประมาณ 80% เนี่ยครับพอโตขึ้นมาประมาณ7วันหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ครับขึ้นมาเป็น2ต้นคู่
ครับ อืม
2ต้นคู่ เราก็จะแยกออกให้น้องเขาแยกออกให้ดูนะครับ
อันนี้ก็เป็นขั้นตอนของการแยกต้นกล้า
แยกต้นกล้านะครับพอต้นขนาดไซส์ขนาดนี้
ครับ
ประมาณ14วัน15วันจากนี้เราก็จะลงแปลง
เดี๋ยวไปดูสูตรดินปลูก ของจริงเลยที่ใช้ในการปลูกผัก
ครับผม ครับผม
จะเป็นสูตรไหนงั้นพี่โย่งพาผมไปดูวิธีการทำดิน
ครับผมครับ
ไปเลยฮะ มาดูการเตรียมแปลงแล้วก็การเตรียมดินกันหน่อย
ครับผม
เริ่มยังไงบ้างครับพี่โย่ง
จริงๆแล้วผมอยากให้พี่บอยดูดินของเราเป็นไงครับดูลักษณะของดินลองจับสัมผัส
โอ้มันร่
ดินมันร่วนนะครับ
วนซุย
หลังจากที่เราปลูกผักเก็บเกี่ยวผลผลิตไปแล้วเนี่ยเราต้องตากดินให้แห้ง
ฮะ
แล้วเราก็จะตากดินอยู่ประมาณ 4-5 วัน
อย่างดินของพี่เนี่ยมันมีส่วนผสมอะไรบ้างอะครับพี่
จริงๆเราใช้วัตถุดิบน้อยมากเรามีแกลบเก่า3ส่วน
อ๋อ
แกลบใหม่1ส่วน
ครับ
แล้วก็มีมูลสัตว์1ส่วน
ครับ
แค่นั้นเองครับ
เอ๊ะแต่ว่าเขาก็ไม่ได้เห็นเอาดิน
อ๋อเรามีดิน1 ส่วนมีดินแค่ส่วนเดียวเพราะแกลบเก่าพวกนี้มันจะย่อยสลายกลายเป็นดิน
มาใส่เยอะเลยใช่ไหมดินแค่ส่วนหนึ่ง อ๋อ
มันก็เป็นฮิวมัสชนิดหนึ่งซึ่งทำให้ดินมันอุดมสมบูรณ์นอกจากนั้นเราเตรียมแปลงแค่นี้ไม่พอนะครับเพราะว่า1พืชมันดูดสารอาหารไปหมดแล้วรอบที่แล้วเพราะเราต้องเติมปุ๋ยหมักสูตร
อืม
TT Organic Farm นะครับ
อ๋อเนี่ยฮะ เทลงไปนี่เป็นปุ๋ยหมักนะครับ
เรา ปุ๋ยหมัก
ปุ๋ยหมักของพี่สูตรพิเศษคือ
มีลำ
ลำ
มูลสัตว์
ครับ
นะครับแล้วก็มีแกลบ
ครับ
แล้วก็มีน้ำหมักมีแกลบเผาเดี๋ยว
อีกตัวหนึ่ง
ครับผม
ที่พิเศษมากเลยของพี่น้ำหมักชีวภาพมีสูตรผสมพิเศษยังไงบ้างไหมพี่ใช้ส่วนอะไรบ้าง
คือเราใช้จุลินทรีย์รกหมูนะครับซึ่งเป็นตัวทำเพราะว่าราชบุรีเราเป็นเมืองของหมู
ครับ
ที่อื่นไม่มีเนี่ยเป็นจุลินทรีย์หัวปลานะครับ
อ่า
เป็นจุลินทรีย์หัวกุ้ง
ครับ
ได้หมดครับถือว่าใช้ทดแทนกันได้
ให้กำลังใจกันหน่อยผมเชื่อว่าตอนนี้หลายคนคือโควิดแบบเนี้ยอยากจะหาอาชีพเสริม
ครับ ใช่ครับ
อยากจะหางานเสริมหันมาทดลองในการปลูกผักอินทรีย์แบบนี้หน่อยพี่
คือจริงๆแล้วผมบอกว่าการปลูกผักอินทรีย์เนี่ยมันไม่ใช่ทางเลือกนะคือวันนี้มันสามารถทำเงินได้ดีเลยครับเพราะว่าผักอินทรีย์ยังเป็นที่ต้องการของตลาดอีกเยอะถ้าตั้งใจจริงเนี่ยหนึ่งคนที่อยากปลูกผักเลยที่สำคัญที่สุดเลยต้องมีองค์ความรู้ก่อนนะครับถ้ามีความรู้แล้วมีความรักที่อยากจะทำเนี่ยมันทำเงินได้แน่นอน
อืม อืม ครับ
มาหาเราได้เพราะเราไปสู่เรียนรู้เราก็ให้ข้อแนะนำได้ในคอนเซปต์ของคำว่าเกษตรต้องง่าย
อืม
เกษตรต้องไม่ยากครับ
ครับ
นะครับ
ถึงจะอยู่ได้แล้วก็อยู่รอดด้วย
ถึงจะ ใช่ครับ
นะครับอยู่ได้อย่างยั่งยืนนะครับและนี่เป็นอีกหนึ่งสูตรพิเศษที่เจษฎาอยากจะมาบอกต่อสำหรับคนที่รักสายกรีนสายคลีนแบบนี้ครับผม